เกือบตาย เฮ้ย มีรถมา น็อกพอดี อุ้ยโดนตัวด้วย เอาน็อกสิครับ เฮ้ยยิงโดนเฉย น่าจะโดนคนขับด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวฟังใหม่ หญิงชูสี thank you หญิงชูสี <laughs> อ่านเป็นอ่านเป็นคนไทยเลยหญิงชูสีฮัลโหลนายลงไหนกันครับ เพื่อนลงไหนกันอะ รถฮอกไหมรถฮอกไหม ลงเลยนะ
โอเค
เพื่อนไม่ตอบเราเลยทุกคน
Okay.
อ่ะตอบแล้ว <laughs> ถ้าผมเล่นไอดีตัวนี้แล้วสบายใจได้ แยกลมได้เลยเพื่อน เออ ผมเตรียมการไว้หมดแล้ว แบ่งปืนกันไปนะ โอ้โห ของมันเหลือเยอะจริงๆว่ะเพื่อนเอ้ย ทำภารกิจแล้ว เก็บแล้วแถวให้ เดี๋ยวทำให้ ง่ายๆเลย
เจ้ามูฟฮอโรสส่งดาวสิบห้าเอฟซีครับหลง
เอาเพื่อนไปซะแล้ว มีคนไหมเนี่ย เมื่อกี้มีเสียงปืนทางนี้นะ หายไปไหนแล้ว
Hello.
โหดีจังวะ
Marked a location.
Let's go
突撃。
ไปแล้วครับผม ไม่มีเวกเตอร์ว่ะทุกคน เฮ้ย ข้างหลังยิงด้วย
Watch out!
เอาครับ
Marked a location.
โอเคเพื่อน ทำไมเสียงเหมือนอยู่หลังบ้าน
อืม
เรามีที่เรามีไทยนะครับ
อืมอาจจะ
มีไทยเกาหลีป่ะวะซากุย่าญี่ปุ่นเหรอ ไทยญี่ปุ่น แล้วก็กัมพูเชียนะครับ โอ้โห ครบเลยครับเพื่อนบ้านเรา อาเซียนครับผม ตีเรา <laughs> ตีเราสามธงเลย แท็กซี่มารับเราครับ ไปไหนอะเล็กสามไป drop ครับ ไป drop ครับ ตีเราต้องไล่ drop อะไรวะ อะไรวะ <laughs> ใครเคาะมาวะ ใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวได้บวกแน่นอน รับรองได้เลย ต้องมีตี้ที่มา airdrop แน่นอน เก็บแล้ว ไม่รู้เพื่อนบอกอะไร เพื่อนจะบอกว่า
เจ้าละมุดจามพารีนย่าเล็ก
ไปเหลือตั้งสี่สิบคนเลยเหรอ เฮ้ย ไปอยู่ไหนกันวะสี่สิบคน ผมว่าเดี๋ยวต้องฟาร์มสักนิดนึงนะครับ ยาผมไม่มีเลยเนี่ย เฮ้ย มันกระบอกเดียว มัน buggy เกือบตาย เฮ้ย มีรถมา น็อกพอดี ตามเลยเพื่อนจะไปเก็บศพ เก็บของเก็บของ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรครับ สื่อสารกันด้วยคอมมานด์วงไปนู่นเดี๋ยวเราไป airdrop ต่อนะ เฮ้ยพีระมิดมันจะไปที่เดียวกันเลยนี่หว่า โอเค เพื่อน มาเร็ว <laughs> เหมือนเหมือนแก๊งเทเลทับบี้เลยว่ะ คนละสีครับ
ตึง
โอเค เตรียมตัว เฮ้ย เกียร์เกียร์เกียร์ <laughs> มีคนกระโดดลงจากรถ <laughs> ทำไมเพื่อนดุจัง ทำไมผมรู้สึกผมยิงไม่นิ่งเลยวะ เอ็ม โฟร์ อ่ะ โอ้ย มันไปไหนแล้ว เฮ้ยโดนนะหนึ่ง อุ้ย
Marked a location.
มันสู้อ่ะ เดี๋ยวเรารอก่อน ทำไมไปโล่งๆกันนะเพื่อน โดนหัวว่ะ เอ้า ทำไมเลขสองไปตรงนู้นนะ What มันมีคนอยู่ใกล้ใช่ไหม เพื่อนคานมาตรงนี้เพื่อน เราอย่าประมาทนะครับ นี่ไม่ใช่แรงโก <laughs> เพื่อนเลขสองคือแบบวิ่งไปตรงนู้นเฉยเลยผมไม่รู้จะห้ามยังไงแล้วทุกคน ซ้ำให้ก่อน โดนตัว เอ้ย สวยเพื่อน คนเดียวกันที่เรายิง ไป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  let's go let's go
行きましょう。
<laughs> ตอนนี้กำลัง อยู่ในช่วงแห่งการเล่นเชิงกันอยู่นะตอนนี้ เพราะวงมาแล้วด้วยผมไม่อยากจะเสียเวลาด้วยนะ ทุบกันได้ป่าวะ อ๋อเห็นละ
Watch out!
ไม่ได้วะ ไม่ได้ไม่ได้เราเสียเปรียบ เดี๋ยวรอก่อนดีกว่าเพื่อน สักหน่อยหนึ่งแล้วกัน มันเขี้ยว แต่ข้างหลังอย่าเข้าแค่นั้นแหละ อุ้ยโดนตัวด้วย เอาน้องสิครับ เฮ้ยยิงโดนเฉย ขึ้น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 เพื่อน ต้องล่าต้องล่าตัวนี้ น่าจะโดนคนขับด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> วงมาพอดีเลย แต่มนุษย์ หัวหลุดเลยอ่ะ เมื่อกี้โดนยิงหัวด้วยเหรอ เกือบตายเนี่ย เราไปโกดังตรงนี้ดีกว่าไหม ขอบวงมากแล้วเราก็ค่อย มูฟต่อนะครับ ตอนวงมา นี่เล่นแบบว่าเก็บแรงเลยเนี่ย เหลือสิบสาม เยอะอยู่นะ เฮ้ย airdrop ว่ะ
Marked an airdrop.
เดี๋ยว ระเบิดมีห้า smoke สอง โอเคครับ ถ้าเปิดน็อกได้สักสักคนหนึ่งอ่ะ แล้วเราไปเลยนะ บ้านอยู่ในวงด้วยครับ ทิมบ้านเลยไหมเนี่ย อุ้ย
Marked a vehicle.
บ้านนี้ยิง บ้านนี้ยิง
突撃。
Fall back to safe zone.
ไปเพื่อน ไปเพื่อนนะ
Watch out!
ไอ้บ้าเอ้ยใส่ เอ็กซ์ สี่ อยู่ รถคันนู้นอ้อมไปนู่นเลย อยากไปบ้านว่ะ รถนี้อ้อมว่ะ อยากไปงัดบ้านก่อนว่ะ เดี๋ยวของงัดบ้านดีกว่าทุกคน ต้องแลกหน่อย ต้องรู้จักแลกหน่อย เฮ้ยบั๊ก อุ้ยมันบั๊กอ่ะ โอ้โห ระเบิด <laughs> โอ้ โคตรซวยเลยอ่ะแล้วบั๊กอ่ะคือระเบิดผมแบบขยับไม่ได้อ่ะระเบิดค้างอ่ะทุกคน มีอยู่ข้างบนอีกครับ ขอบคุณเพื่อนเดี๋ยวต้องไปช่วยใช่ไหมนะ ต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อนวะ เฮ้ยเนี่ยอุ้ย
Thank you.
หมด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 
Thank you. Eight.
โอเคเพื่อน
Marked an enemy's death crate. Marked an enemy's death crate. Marked an enemy's death crate.
OK。
ไปเพื่อนไป
行きましょう。
ที่สุดท้ายแล้ว โดนตัว
ตั้งเยสไอเอ็มส่งดาวยี่สิบห้าหมื่น
สวย เย้ โอเคสวย